สปอร์ต เรซซิ่งซีรีย์ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เทๆเลย เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงโชว์นะคะ นี่ book service อยู่ในมือค่ะ ครบค่ะ อ่า ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ กุญแจนะคะ ครบสองดอกเลยค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ อันนี้ ดูได้เลย อันนี้เราสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะ นี่ คันเดิมๆ ซุ้มเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แม็กยางเราเบิกใหม่เลยนะคะ แม็กยางเราเบิกใหม่เลย สติกเกอร์ตามอกยังอยู่ครบนะคะ นี่ดูกันได้เลย คันเดิมๆ ซุ้มเดิมๆ นี่ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นแล้วค่ะ และที่สำคัญไม่มีผีหรือสุรกุยในรถแน่นอนค่ะ กุญแจนะคะ ครบชุดเลยค่ะ สองดอกค่ะ ดูภายในกันได้เลย ภายในลูกค้าเก่ารักษารถดีมากเลยค่ะ แม็กยางเบิกใหม่หมดเลยนะคะ อ่า ซื้อสดนะคะ กำเงินมาเลย สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ซื้อผ่อน อ่า เครดิตดีกำเงินมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ หก ปีต่อเดือนค่ะ เรามีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะนี้ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน ไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ท้าให้เอาเลขทะเบียนไปเช็คเลขไมล์เลยว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกอมงกอไมล์หาเหวอะไรทั้งสิ้นนะคะ และรถทุกคันนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเกียร์อะไรทุกคันเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่คันนี้นะคะ ทุกคันเลยค่ะ ดูบอยปีกเบาะยังแน่นปากๆอยู่เลยนะคะ อ่า แล้วลูกเจ้าของเก่ารักษารถดีมากเลย book service ครบด้วยค่ะ นี่ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เท่ๆเลยค่ะ รางน้ำเดิมๆ แสดงอันนี้ไม่เคยโกงไม่เคยแก๊สเลยนะคะ
คันเนี้ย
นี่
คันนี้พี่ชายหนูชอบเอาไปขับเล่น
ซีล เดิมๆเลยนะคะ ไอ้คันนี้นะคะ พี่ชายหนูชอบเอาไปขับเล่น เห็นสีแดงสดใสหน่อยไม่ได้ค่ะ ชอบสีแดงค่ะ สีแดงนำโชคนะคะอันนี้ สีแดงแรงฤทธิ์จริงค่ะ อ่า ซื้อสดนะคะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ซื้อผ่อนกำเงินมาเลย เครดิตดีกำเงินมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนแค่เดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาท หก ปีต่อเดือนค่ะ โห ผ่อนค่าผ่อนแบบชิลๆมากเลยนะคะอันนี้ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ วันหนึ่งค่าผ่อนไม่ถึงสองร้อยนะคะอันนี้ชิลมากเลยค่ะ สีแดงสดใส สีแดงเนี่ยเขาแบบว่าคนจีนเขาชอบนะคะ เรียกสีแดงนำโชคค่ะ เขาเรียกว่าร่ำรวยค่ะ อ่า ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ เต็นท์ของเรามาง่ายมาก กด Google Map มาก็จะมาหาโอเล่ถึงที่นี่เลย อ่า ไม่มีสุรกุยหรือผีในรถแน่นอน no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ พร้อมซื้อจริงแล้ว